อาเอ็ม
ฮะ
มึงก็หว่านพืชหวังผลเหมือนกันใช่ไหม
ปี 2024 ถือเป็นหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทย ด้วยการกลับมาของภาพยนตร์ที่มีคุณภาพ และการยอมรับในระดับสากล นับเป็นช่วงเวลาที่วงการภาพยนตร์ไทยกลับมามีชีวิตชีวาหลังจากที่ซบเซามานาน ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยที่ภาพยนตร์เน้นการผลิต มากกว่าที่จะทำออกมาได้มีคุณภาพในช่วง 10 ปีให้หลัง จนทำให้ผู้ชมเน้นไปชมภาพยนตร์ต่างประเทศแทน และในเวลาถัดมาก็คงหนีไม่พ้นผลกระทบโรคระบาดอย่างโควิด-19 ครับ ภาพยนตร์หลายเรื่องในปีนี้ไม่ได้เพียงประสบความสำเร็จในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังได้รับโอกาสฉายในต่างประเทศ และบางเรื่องได้รับเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลระดับนานาชาติ เช่น ออสการ์ สิ่งนี้สะท้อนถึงความสามารถและศักยภาพที่ยังคงหลากหลาย และแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยครับ หนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่าจับตามองในปีนี้ คือการกลับมาของผู้กำกับยุคตลกคาเฟ่ ซึ่งเคยมีชื่อเสียงในการกำกับภาพยนตร์ยุค 2000 การหวนคืนสู่สนามภาพยนตร์ของพวกเขา ในยุคที่ผู้ชมมีความคาดหวังสูงขึ้น เป็นคำถามที่น่าสนใจว่า ความสำเร็จในอดีตของพวกเขาจะยังคงมีน้ำหนักในยุคปัจจุบันหรือไม่ การปรับตัวในยุคที่เต็มไปด้วยการแข่งขันสูง และรสนิยมที่เปลี่ยนแปลงของผู้ชม จึงกลายเป็นความท้าทายสำคัญสำหรับผู้กำกับกลุ่มนี้ครับ จตุรงค์ พลบูรณ์ กับไชน่าทาวน์ช่าช่า การเปิดตัวภาพยนตร์ไชน่าทาวน์ช่าช่า โดยจตุรงค์ พลบูรณ์ ถือเป็นการกลับมาของผู้กำกับคนสำคัญ ที่เคยประสบความสำเร็จในวงการภาพยนตร์ไทย ผลงานของเขาในอดีต เช่นภาพยนตร์ที่ทำรายได้ถึง 70 ล้านบาท อย่างตั๊ดสู้ฟุด เป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถในการเล่าเรื่องและสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชม และในปี 2024 จตุรงค์กลับมากับแนวเดิมที่เขาถนัด คือการเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมจีน โดยเพิ่มมิติของการเดินทางข้ามเวลาเข้าไป แม้ว่าแนวคิดของภาพยนตร์จะดูมีความน่าสนใจและมีศักยภาพ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เป็นตามที่คาดหวัง โดยไชน่าทาวน์ช่าช่าทำรายได้เพียง 3.3 ล้านบาทเท่านั้น นักวิจารณ์หลายคนชี้ว่าเนื้อหาของภาพยนตร์ยังคงรูปแบบเดิมจากผลงานของเขาในอดีต ซึ่งอาจไม่ตอบโจทย์ผู้ชมยุคใหม่ ที่มีความต้องการเสพเนื้อหาที่สดใหม่และซับซ้อนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ไชน่าทาวน์ช่าช่ายังถูกมองว่าเป็นภาพยนตร์ที่ถูกมองข้ามในสายตาของผู้ชม แม้ว่าจะมีศักยภาพในการนำเสนอวัฒนธรรมจีนในบริบทใหม่ แต่ขาดการสื่อสารที่ดึงดูด และการตลาดที่เหมาะสม ส่งผลให้ผู้ชมส่วนใหญ่มองข้าม และเลือกที่จะให้ความสำคัญกับภาพยนตร์เรื่องอื่นในช่วงเวลาเดียวกันครับ โน้ตเชิญยิ้มกับหลวงพี่เท่งคัมแบ็ก
Welcome to Thailand.
การกลับมาของโน้ตเชิญยิ้มกับภาพยนตร์หลวงพี่เท่งคัมแบ็กถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่สำคัญ เพราะโน้ตเคยสร้างตำนานด้วยหลวงพี่เท่งในปี 2548 ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงถึง 140 ล้านบาท การกลับมาครั้งนี้พร้อมกับการนำเท่งเถิดเทิงกลับมารับบทนำ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดขายที่ทำให้แฟนคลับตั้งแต่ภาคแรกรู้สึกตื่นเต้นและมีความคาดหวังสูงต่อผลงานภาคนี้ครับ อย่างไรก็ตามผลตอบรับที่ได้กลับไม่สู้ดีนัก เนื่องจากตัวภาพยนตร์ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีมุกตลกที่ล้าสมัย และเนื้อหาที่ขาดความลึกซึ้ง อีกทั้งการเข้าฉายในช่วงเวลาใกล้เคียงกับภาพยนตร์ยอดนิยมอย่างธี่หยด 2 ทำให้หลวงพี่เท่งคัมแบ็กต้องเผชิญกับความท้าทายในการดึงดูดผู้ชม จึงทำให้ตัวหนังทำรายได้หลังจากสิ้นสุดการฉายไปเพียง 18.7 ล้านบาทเท่านั้น เมื่อเทียบกับ 3 ภาคก่อนหน้า หลวงพี่เท่งคัมแบ็กถือว่าทำรายได้น้อยที่สุดแล้วล่ะครับ หม่ำจ๊กมกกับผาดำคำไอ่ ซินเดอเรลล่าสตอรี่ แม้ว่าหม่ำจ๊กมกจะไม่ได้หายหน้าจากการกำกับภาพยนตร์ไปนานเหมือนกับจตุรงค์และโน้ต แต่ผลงานล่าสุดของหม่ำดูก็รู้ฮะว่าถ่ายทำไปนานแล้ว แต่ผาดำคำไอ่กลับสะท้อนถึงความท้าทายของการทำภาพยนตร์ในยุคปัจจุบัน ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความพยายามในการสร้างแนวเรื่องที่แปลกใหม่และแตกต่างจากผลงานในอดีตของหม่ำ อย่างไรก็ตาม การเล่าเรื่องที่ซับซ้อนและเข้าถึงยากของภาพยนตร์ กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ผู้ชมส่วนใหญ่รู้สึกไม่ประทับใจ และยิ่งไปกว่านั้น ผาดำคำไอ่ยังต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงจากภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ต่างประเทศอย่าง Deadpool and Wolverine ซึ่งเข้าฉายใกล้เคียงกัน โดยมีระยะห่างเพียงวันเดียว ความนิยมของภาพยนตร์ฮอลลีวูดทำให้ผู้ชมส่วนใหญ่เลือกที่จะเข้าชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แทน ส่งผลให้รายได้ของผาดำคำไอ่ในสัปดาห์ที่ 3 อยู่เพียง 3.06 ล้านบาทเท่านั้น และกลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ถูกลืมอย่างรวดเร็วครับ บทเรียนจากการกลับมาของผู้กำกับยุคตลกคาเฟ่ การกลับมาของผู้กำกับยุคตลกคาเฟ่ในปี 2024 แสดงให้เห็นถึงความท้าทายที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของรสนิยมของผู้ชมและตลาดภาพยนตร์ในยุคปัจจุบัน มุกตลกและโครงเรื่องที่เคยประสบความสำเร็จในอดีต กลับไม่สามารถสร้างแรงดึงดูดได้ในยุคปัจจุบัน ผู้ชมรุ่นใหม่ต้องการเนื้อหาที่ซับซ้อนและมีความหลากหลายทางอารมณ์มากขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในยุคดิจิทัลส่งผลให้เนื้อหาภาพยนตร์ต้องตอบสนองความต้องการในแง่ความคิดสร้างสรรค์และลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ ภาพยนตร์ที่ไม่มีจุดเด่นชัดอาจเผชิญความยากลำบากในการดึงความสนใจ โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดมีตัวเลือกหลากหลาย และมีการเปิดตัวภาพยนตร์ต่างประเทศเข้ามาแย่งพื้นที่อย่างต่อเนื่อง อนาคตของวงการภาพยนตร์ไทยและผู้กำกับยุคเก่า แม้ว่าการกลับมาของผู้กำกับยุคตลกคาเฟ่ในปี 2024 จะไม่ได้สร้างความสำเร็จอย่างที่คาดหวัง แต่การแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะฟื้นฟูและสร้างความหลากหลายให้แก่วงการภาพยนตร์ไทย ในอนาคตวงการภาพยนตร์ไทยยังคงมีศักยภาพในการเติบโต หากผู้กำกับเหล่านี้สามารถพัฒนาตนเองและตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเหมาะสม แต่คำถามที่ยังค้างคาใจก็คือ หรือนี่อาจจะหมดยุคของพวกเขาแล้วจริงๆ
Damn.